สรุปแล้วแฮกเกอร์ 9Near ถูกจับตัวได้แล้วหรือยัง
เนี่ยเรารู้ตัวแล้วก็สามารถออกหมายจับได้แล้ว
แล้วหน่วยงานรัฐที่ทำข้อมูลหลุดเนี่ยจะใช่หน่วยงานรัฐ2พยางค์ที่หลายคนคาดเดาว่า
คนพูดถึงหมอพร้อมอ่ะพูดไปเลยมันก็พูดกันหมดแล้ว
แล้ววันนี้ที่ทางรัฐมนตรีกระทรวง DS แถลงท่านแถลงว่ายังไงบ้างเดี๋ยวโอสรุปให้ฟัง แน่นอนนะคะว่าวันนี้เป็นข่าวใหญ่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทางกระทรวง DS นำโดยคุณชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์นะคะรัฐมนตรีประจำกระทรวงก็บอกว่าวันนี้จะมีการแถลงข่าวความคืบหน้าในการจับตัวแฮกเกอร์ 9Near ที่ข่มขู่ว่าจะปล่อยข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนคนไทยถึง55ล้านรายชื่อ แล้วสรุปเนี่ยก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจับตัวได้แล้วจับตัวคนร้ายได้ยังคะ วันนี้แถลงคือยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะแต่ล็อกเป้าและยังไม่ได้ยิงก็คือรู้ตัวแล้วค่ะว่าคนร้ายเป็นใครเป็นทหารยศจ่าสิบโทอายุ33ปีค่ะในหน่วยงานของเขาหรือสังกัดของเขาไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีแต่คาดว่าจะมีความเชี่ยวชาญเป็นเรื่องของส่วนบุคคลซึ่งตอนนี้ก็คือเท่ากับว่าแฮกเกอร์กลุ่ม 9Near ถูกออกหมายจับ1รายก็คือในทหารคนนี้ในข้อหาก็คือความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์แล้วก็ PDPA นั่นเองแต่วันนี้ก็แถลงบอกว่าจริงๆเหตุการณ์เกิดตั้งแต่ 14 มีนาคมที่ผ่านมาซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของ DSI แล้วก็ตำรวจไซเบอร์เขาก็รู้และก็เริ่มสืบสวนตั้งแต่วันนั้นจนรู้ตัวคนร้ายนำไปสู่การออกหมายจับและตอนนี้เนี่ยก็ทำหนังสือนะคะส่งไปที่หน่วยงานต้นสังกัดเนาะเพราะว่าคนร้ายเนี่ยเป็นทหารคือตามกฎหมายแล้วเนี่ยทหารเวลาจะถูกดำเนินคดีก็ต้องไปขึ้นศาลทหารใช่ไหมมันก็ต้องมีกระบวนการ process เจ้าหน้าที่ทำหนังสือส่งไปแล้วบอกว่าไปสอบถามว่ายังรับราชการอยู่หรือเปล่าเพื่อที่จะให้นำตัวคนร้ายที่เป็นทหารเนี่ยมาดำเนินคดีมาให้การสืบสวนสอบสวนนั่นเองค่ะ แล้วเจตนาของคนร้ายต้องการอะไร ท่านรัฐมนตรีบอกยังตอบไม่ได้ยังไม่รู้จริงๆเพราะว่าการกระทำเขามีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหลายรอบถ้าจำกันได้ตอนแรกเนี่ยก็เหมือนโพสต์ในลักษณะว่าจะขายข้อมูลให้หน่วยงานรัฐที่รู้ตัวว่าเป็นเจ้าของข้อมูลที่รั่วเนี่ยติดต่อมาเหมือนเรียกค่าไถ่แต่พอดูแล้วรัฐบาลดูว่าไม่เชื่อไม่น่าจะมีข้อมูลมากขนาดนั้นอารมณ์เหมือนดูถูกแล้วก็เริ่มเป็นข่าวเป็นคราวตัวเขาก็มีการเหมือนข่มขู่ส่ง SMS ไปหาอินฟูต่างๆรวมไปถึงคุณสรยุทธ์ใช่ไหมว่ามีข้อมูลส่วนบุคคลจริงๆและย้ำเส้นตายว่า 5 เมษายนถ้าไม่ส่งปล่อยข้อมูลแน่แต่จากนั้นพอรัฐไม่เล่นด้วยบอกว่าเตรียมแล้วที่จะออกหมายจับนู่นนั่นนี่สืบสวนเขาอยู่เขาบอกว่าเขาไม่ขายแล้วเปลี่ยนใจเพราะว่าคนที่ติดต่อขอซื้อมาเนี่ยมีอุดมการณ์ทางการเมืองที่ไม่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายของเขาแต่จะมาเปิดเผยข้อมูลของสปอนเซอร์ที่อยู่เบื้องหลังเขาแทนจนสุดท้ายเนี่ยก็ถูกศาลสั่งปิดเว็บไซต์โดเมนของกลุ่มแฮกเกอร์ 9Near ไปนั่นเองค่ะแต่ยังไงก็ตามนะคะเรื่องนี้ตำรวจเขาตั้งเป้าไว้4ประเด็นค่ะคืออาจจะเอาไปขายหรือเอาไปทำ scam เอาไปส่งต่อให้กับมิจฉาชีพหรือ call center ต่างๆต้องการจะ discredit รัฐบาลหรือหวังผลทางการเมืองและสุดท้ายทำไปเพราะความอยากลองวิชาคึกคะนองเพื่อสร้างชื่อให้กับตัวเองค่ะ แล้วสรุปเนี่ยข้อมูลของหน่วยงานรัฐที่เขาอ้างที่ว่ารั่วมาเนี่ยมันรั่วมาจากหน่วยงานรัฐหน่วยงานไหนจะใช่ หรือหมอพร้อมหรือเปล่าก็มีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าหมอพร้อมเนี่ยเป็นหนึ่งในหน่วยงานรัฐที่มีข้อมูลของประชาชนอยู่เป็นจำนวนมากไปฟังเสียงคุณชัยวุฒิให้ละเอียดอีกครั้งค่ะ
แต่ผมก็เรียนว่าอย่างคนพูดถึงหมอพร้อมอ่ะพูดไปเลยมันก็พูดกันหมดแล้วนะก็รู้แต่ว่าก็ยืนยันว่าหมอพร้อมเนี่ยก็เป็นหน่วยงานหนึ่งที่มีข้อมูลเยอะนะครับก็เป็นเป้าหมายอยู่แล้วนะฮะแต่ที่เราต้องให้ความเป็นธรรมกับหมอพร้อมคือว่าเนื่องจากเรายังไม่ได้ไปจับตัวคนร้ายมาแล้วมานั่งสอบสวนจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะมีเอามาจากช่องทางอื่นหรือยังไงก็ได้นะครับก็เลยต้องให้ความเป็นธรรมนิดนึงว่าเรายังฟันธงไม่ได้
ส่วนถามว่าแล้วอันนี้เนี่ยแฮกเกอร์เขาเข้าไปเจาะหรือว่าข้อมูลเนี่ยมันรั่วไหลออกมาเองคุณชัยวุฒิก็ตอบว่ามันเป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยคือตัวแฮกเกอร์เองก็เก่งแล้วก็มีความสามารถคือต้องการจะเจาะเข้ามาในระบบการจัดเก็บข้อมูลของหน่วยงานรัฐจริงๆส่วนที่2คือระบบป้องกันของระบบคอมพิวเตอร์การจัดเก็บข้อมูลของหน่วยงานรัฐนั้นๆก็อาจจะป้องกันได้ไม่ดีพอเช่นกันประกอบกัน2ส่วนก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นค่ะ ซึ่งก็ยังไม่รู้นะว่าจำนวนที่แน่ชัดของข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนคนไทยที่หลุดไปเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่แต่ที่รู้คือหลุดแน่แล้วก็หลุดเยอะพอสมควรด้วยค่ะผู้สื่อข่าวถามว่าแล้วเลวร้ายที่สุดข้อมูลนี้ที่หลุดเขาจะเอาข้อมูลเราไปทำอะไรคะอันนี้โอก็อยากรู้นะคุณชัยวุฒิก็ตอบแบบนี้ค่ะว่าคือข้อมูลที่หลุดไปเนี่ยแน่นอนเป็นข้อมูลส่วนบุคคลก็มีทั้งเลขประจำตัวประชาชน13หลักมีทั้งวันเดือนปีเกิดมีทั้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์มือถือซึ่งมันก็เป็นข้อมูลพื้นฐานที่เพียงพอแล้วนะที่จะเอาไปติดต่อขอล็อกอินหรือรับบริการหรือทำอะไรเกี่ยวกับธุรกรรมทางการเงินของบัญชีเรารวมไปถึงโทรมาหลอกลวงหรือเอาไปกรอกในระบบต่างๆเพื่อจะใช้สมัครหรือว่าล็อกอินบริการต่างๆหรือรวมไปถึงใครชอบเอาพวกวันเกิดหรือเลขเบอร์โทรศัพท์ไปใช้เป็น user หรือ password ในการล็อกอินเข้าระบบแบงก์อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องระวังไว้เพราะมิจฉาชีพเนี่ยมันอาจจะสุ่มก็ได้เอาข้อมูลที่มีในมือไปลองล็อกอินดูซึ่งถ้าเกิดว่ามันทำจริงๆแล้วมันล็อกอินได้เนี่ยก็อาจจะเจาะเข้าถึงระบบหรือส่วนอื่นของเราต่อไปซึ่งอันนี้ก็คือความน่ากลัวของข้อมูลที่คนร้ายมีในมือนั่นเอง แต่เอาเป็นว่าสรุปเลยนะคะตอนนี้ แฮกเกอร์ 9Near คนที่เป็นคนร้ายที่ออกหมายจับไป1คนอยู่ระหว่างการหลบหนียังไม่ได้จับกุมตัวได้แต่รัฐก็ไม่ได้นิ่งเฉยเรียกหน่วยงานรัฐต่างๆเข้ามาพูดคุยส่งจดหมายไปแจ้งแล้วนะคะว่าให้ดูแลตรวจสอบข้อมูลหรือระบบจัดเก็บข้อมูลประชาชนให้ดีอย่าให้หลุดและถ้าหลุดต้องรีบแจ้งคณะกรรมการที่เกี่ยวข้องโดยด่วนตามกฎหมาย PDPA จ้ะเพราะมันก็จะมีการคุ้มครองและบทลงโทษอยู่นั่นเอง เอาละค่ะสุดท้ายนี้นะคะโอ้ก็แค่อยากจะขอเตือนไว้นะคะว่าเราอาจจะต้องพึ่งพาตัวเองกันให้มากขึ้นเนาะอย่าโอนเงินให้ใครหรือส่งข้อมูลส่วนตัวเราให้กับใครเด็ดขาดไม่ว่าจะโทรมาถาม SMS หรืออีเมลหรือ LINE แล้วก็อย่าคลิกลิงก์ที่มาจากทุกช่องทางย้ำอีกทีนะคะว่าหน่วยงานรัฐธนาคารหรือแม้แต่องค์กรเอกชนไม่โทรมาขอข้อมูลส่วนบุคคลกับเราหรืออีเมลมาขอข้อมูลส่วนบุคคลกับเราโดยเด็ดขาด ตนก็ต้องเป็นที่พึ่งแห่งตนแล้วล่ะค่ะในยุคนี้ต้องรู้เท่าทันนะคะ แต่เหมือนเดิมค่ะถ้าเกิดว่าชื่นชอบคลิปของเรานะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับเราได้โดยการกดหัวใจกดไลค์และก็ฝากแชร์ต่อไปบอกเพื่อนๆของคุณด้วยนะคะ จะได้ไม่ตกข่าวค่ะ